นะครับ เอาดูกล้องด้วยนะครับอาฟียา เอาเริ่มเลยครับอาบน้ำละหมาด เอาเร็วอาบน้ำละหมาดเลยครับเอาเอาว่าพร้อมๆกันดังๆอาอูซุบิลลาห์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
เอาล้างมือเลยบิสมิลลาห์ เอาเปิดน้ำเบาๆครับเปิดน้ำเบาๆเปิดเบาๆนะครับเปิดเบาๆ อ่าเปิดเบาๆนะครับน้ำเปิดเบาๆนะหนึ่งล้างมือนะครับล้างมือขวาก่อนนะครับล้างมือขวาเสร็จ นะครับให้เราบ้วนปากพร้อมกับสูดน้ำเข้าจมูกสามครั้งนะครับ อ่า เอาสูดน้ำเข้าจมูกสามครั้งและสั่งออกนะครับ หลังจากนั้นให้เรา เอาน้ำไว้แล้วก็เรากล่าวว่านาไวตุนวุดูอา ฟัดดอนอะลัยยะลิลลาฮิตะอาลาเนียดว่าอะไรครับ ข้าพเจ้าอาบน้ำละหมาดซึ่งเป็นฟัดดูเหนือข้าพเจ้าเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับ อ่าล้างหน้าเลยนะครับสามครั้ง ล้างหน้าเลยสามครั้งนะครับ เอาแขนเสื้อต้องเอาต้องถลกแขนเสื้อขึ้นด้วยนะครับ อ่าล้างหน้าล้างแขน อ่าล้างเช็ดบางส่วนของเกศศีรษะ เอาครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับล้างเท้า อ่าล้างยังไงครับล้างเท้าขวาก่อนนะครับสางนิ้วด้วยนะครับสางนิ้วสางนิ้วเท้าด้วยนะครับเอามือซ้ายสางเข้าไปในระหว่างระหว่างนิ้วเลย อ่าระหว่างนิ้วสาง นิ้วขวาล้างตีนขวาเด็ดล้างเท้าซ้ายนะครับอ่าเสร็จ เสร็จจากนั้นนะครับ